เทปของ Another World วันนี้เราบุกมาที่บางแสนนะครับ จะมาพบกับกลุ่ม fuckstock ครับ กลุ่มนี้ชื่อเขาที่แบบ สุดๆ รถเขาก็สุดๆ และการแต่งตัวของบรรดาสมาชิกในกลุ่มนี้ก็ไม่เหมือนใคร เดี๋ยวจะได้ดูกันครับ Another World วันนี้นะครับเรา kick start กับแก๊งกลุ่ม หรือว่าจะเรียกว่าเขาเป็นกลุ่มเพื่อนก็ได้นะครับ ชื่อว่าผมพูดแล้วก็เดี๋ยวจะหาว่าหยาบคาย fuckstock นะครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแนะนำเลย นชาญนะครับ ผมเรียกน้านะความจริงก็ไล่เรียกกันเนาะเราไล่เรียกกัน จุ้ยหรือจุ้ยหรือคุณเหมือนพี่นะครับ สวัสดีครับ แล้วดูฮะดูฮะดู look ครับ <laughs> ออกไปทางแบบว่าล่ำๆหน่อย แล้วก็น้าเหลิมสวัสดีครับ สวัสดีครับ เราไม่เจอกันนานเหมือนกันนะฮะแล้วก็พี่นายสวัสดีครับพี่นายครับ นี่ครับนี่คือ fuckstock นะครับอ่ะ จิ้มเลย fuckstock เนี่ยชื่อนี้ใครเป็นคนคิดขึ้นมาครับ
ก็คือ ตอนแรกก็คือขี่รถเล่นกันอะไรเงี้ย เรากำลังทุนน้อยก็ขี่แบบหารถถูกมาขี่กัน แต่มันไม่เดิมแล้วไม่เหมือนแบบพวกรถ original ละ ก็เลย แซวกันใน วง สังสรรค์นะฮะเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมละมันไม่เหมือนรถสต็อกเลยว่ะโอ้โหแม่ง fuckstock สุดๆอะไรประมาณเนี้ย
หลุดมาจากปากใครคนแรก
อ่ะ นั่นเหลิมนะเหลิมเขาถนัดภาษาอังกฤษ
<laughs>
ก็อย่างชาญบอกอะครับ คือเราตังค์น้อยงบน้อยนะจะเล่นรถออกจาก ห้างเลยมันก็คงไม่ไหวเราเลยซื้อรถแบบเอ้ยถูกๆ มันอาจจะไม่ครบไม่อะไรคือเดิมๆขาดบางโคลนหน้ามั่งโช้คไม่ใช่ของมันมั่ง ตรงนี้เราก็จะมา adapt ยังไงให้มันดูมันดูเท่อะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยเป็นที่มา fuckstock
ได้ชื่อได้คอนเซปต์ของ fuckstock แล้วทีนี้ช่วงของการก่อวอร์ดเนี่ยผมเข้าใจว่าเราต้องมีพวกต้องมีเพื่อนจุ้ยเข้ามาได้ยังไงครับ
คือตอนนั้นมีฝรั่งมาด่าแล้วพวกเขาด่าไม่ถูกใจผมไงผมเฮ้ยเดี๋ยวกูไปด่าฝรั่งเองว่ะ
<laughs> นี่เราจะได้อินเตอร์หน่อย
ได้
จุยเข้ามาช่วยสื่อสารในระดับนานาชาติหน่อย
ครับ ครับผมเอามาด่าอย่างเดียวครับเอามาด่ามาไล่ด่า
<laughs> พี่นายเข้ามายังไงพี่นาย
ผมว่ามาทีหลังใช่ปะตอนนั้นไปวังน้ำเขียว
ครับ
ทีนี้ผมก็ไป search ในเน็ตเจอเว็บ
อืม
fuckstock ผมก็ขี่ก็ไปเล่นๆแหละ
อ่า
จังหวะรถผมมันเสร็จพอดีไงผมทำรถ
ครับ
คันเนี้ย
อืม
ผมก็ลองถามดูไปเที่ยวไหนอะไรพวกเนี้ยคุยทางเนี้ย เราเป็นคนบ้านนอกคนลูกชาวนาอันนี้ก็ตอบมาเอ้ย
เออ โดนใจเลยพูดคำนี้โดนใจเลย
ลูกชาวนามัน
เออ
ทุกคนอ่ะ
มีตัง
เออเออ
แค่นี้มาขี่ได้ไงว่า
เออ
ก็เลยทริปแรกวังน้ำเขียวเลยจัด
ที่เราขี่ด้วยกันคือรถพวกเราจะมีปัญหาด้วยกันทุกคันไงฮะคือเราไม่ได้รถใหม่เอี่ยมอ่องแบบถ้าขี่ด้วยกันมันก็ต้องรอกันเดี๋ยวก็ต้องรอชาเดี๋ยวต้องรอเหลิมอะไรเงี้ยเดี๋ยวไอ้นั่นก็หายไอ้นี่ก็หลุดเนี่ยฮะเราก็ถ้าเกิดไปกับพวก
อ่า
ลูกในห้างหลายที่เขามีรถใหม่ๆนะฮะแล้วมันก็จะ ไปเสียเวลาเขาเราไอ้พวก ขาถ่วงนะฮะเราก็มาอยู่ด้วยกันดีกว่า
อ่า แล้วเหลิมพูดถึงว่าอะไรนะไม่ใช่ในห้องในห้างคือสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมที่ fuckstock ตั้งขึ้นมากี่ปีละ
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วครับ
พฤศจิกาปีที่แล้ว
คำว่า fuckstock fuckstock ไปคุยกันเพื่อนก็น่าจะประมาณเป็นปีครึ่งได้
เป็นยังไงบ้างโตขนาดไหนเว็บ fuckstock.com
พอได้เหมือนกันระดับหนึ่งก็
อ่า
ที่ญี่ปุ่นผมมีขับของผมที่อยู่เพื่อนที่อยู่ญี่ปุ่น
อ่า
ชื่อมิแล้วก็เอาเสื้อผ้าอะไรไปใช้ไปใส่อะไรประมาณนี้โอืเคเขารู้จัก
อ ม
fuckstock แล้วล่ะ
ญี่ปุ่นพอมีคนเคยได้ยินชื่อ
ใช่
fuckstock บ้าง
ก็มีเพื่อนที่ออสเตรเลีย
ครับ
มาหา ครับก็มาชวนมาขี่รถที่เมืองไทย
รถนชาเองเนี่ยก็เปลี่ยนไปเยอะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมจำร่างแรกมันไม่ได้แล้วผมยังจำตอนที่เอ้ยไป ยันนชาญตอนอยู่แถวแถวกำแพงเพชรหรืออะไรสักอย่างนึง <laughs> ตอนไปเชียงใหม่กันนะแล้วมันเปลี่ยนอะไรยังไงมาบ้างครับ
อ๋อตอนนั้นที่ทริปนั้นทริปเชียงใหม่เนี่ย
อ่า
นั้นเราขี่ SR ด้วยกัน
อ่า อ่า
ตอนนั้นก็เป็นโอสคูลก็จะเป็นแบบ โอสคูลจ๋าเลย
แฮนด์โค้งๆอะไรเงี้ยอ่า
ใช่ฮะ ก็เสร็จ จากคันนั้น เปลี่ยนมาเป็น Shovel ผมก็เปลี่ยนกระโดดเป็น Shovel เลยเป็นเส้นเหล็กเลย
อ่า อ่า
เป็นเส้นเหล็กก็ยังเป็นโอสคูลอยู่
อ่า
เป็น
แล้ว
ตอนก่อนหน้านี้ผมชอบมากนะไฟท้ายที่เป็นรูปแตร คือเขามีศิลปะที่คนปกติไม่สามารถที่จะสัมผัสและเสพได้
พยายามพูดให้มันดี
ครับครับศิลปะมันไม่มีเกาะกฎเกณฑ์ครับคือเขาอยู่ในกฎเกณฑ์ของศิลปะไปอีกทีนึง
ก็เป็นอันว่า พูดก็ไม่เห็นภาพ ไปดูรถนชาดีกว่าว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะแล้วเดี๋ยวจะไปดูรถของทุกๆคนด้วยนะครับว่าตกแต่งสวยงามสมกับเป็น fuckstock ยังไงครับ ไปงั้นเราไปกันเลยครับ